สวัสดีครับ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ลุงหนวดพาเลาะเช่นเดิมครับผม วันนี้พิเศษหน่อยนะครับผมลุงหนวดขออยากขออขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ support ลุงหนวดมาตลอด วันนี้เป็นวันครบรอบพัน sub ครับพัน sub subscribe subscribe แล้วเนาะก็ไม่มีอะไรมากครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนพี่ๆน้องๆลุงป้านะอานะทุกคนนะที่ support ลุงหนวด แล้วก็พยายามจะทำดีต่อไปไปเรื่อยๆเนาะอ่าไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็ support ฉลองครบรอบพันพัน sub ไม่มีอะไรก็อยากให้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็เลี้ยงอาอาหารให้ลูกน้องนกครับนะ ให้หาน้องนกแล้วก็พาน้องนกเดินจะลองพาน้องนก น้องนกป่าตัวนี้ เดินชมสวนหลังบ้านดูว่าจะเขาจะพาเขาจะไปกับลุงไหมเมื่อกี้ได้เห็นมาขอกินอยู่ตรงตับเมื่อกี้นี่นี่อยากจะลองพาเขาเดินชมสวนหลังบ้านดูเนาะฉลองพันซับครับ ดูสิว่าเขาจะไปด้วยกับลุงด้วยด้วยหรือเปล่า ดูสิเนี่ยมาร้องขอแก๊บแก๊บตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วลุงก็ทาทำปอกกระเทียมอยู่อ่ะมาด้วยกันไหมไป come on come together ไป come on เร็ว come on มาจะมาไหมไปมามามา come on เชมเดินชมสวนสวนของลุงไปไป come on come on up มา come on come on come on เร็วมามาจะมาไหมไปอ้วนสงสัยเดินขึ้นมาได้มั้งอ้วนปุ๊บปุ๋ยปุ๊บปุ๋ยอยู่เนี่ยแฟนไม่มาด้วยเลยมาคนเดียวมาจะมาไหมมามามาเออมามาขึ้นมาโอเคไปเดินชมสวนกับลุงนะไปเดินชมสวนกับลุงฉลองพันซับครับ <laughs> เดินลงข้างล่างหน่อยดิดูสิว่าเขาจะพาไปกับลุงไกลแค่ไหนไปเดินชมสวนดอกไม้กับลุงให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านดูนะว่าธรรมชาติของลุงเป็นแบบไหนธรรมชาติหลังบ้านเป็นยังไงกับนกกับดอกไม้ครับเป็นยังไงแฟนก็ไม่มาด้วยนะแฟนไปไหนเนี่ยถ้าเขามากินนะครับลุงพยายามจะมาจะมาให้อ่านกกระตั้วมามารบกวนเนี่ยเขากินเขาบินไปลุงก็เก็บอาหารไว้ทันทีเลยปล่อยไว้ไม่ได้ปล่อยไว้ทิ้งไว้แล้วนกกระตั้วมาแล้วเป็นที่รำคาญครับรำคาญมากเลยทั้งรำคาญทั้งส่งเสียงดังแล้วก็แล้วนกกระตั้วก็จะมาขอกินอยู่อย่างนี้ทุกเช้าทุกเย็นครับเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้เลยไม่ได้เนาะใช่ไหม ไป แต่ลุงตัดครับเพิ่งตัดเสร็จเมื่อวานเนี้ย ตัด กิ่งไม้ดอกไม้ครับ ดูสิ ไป ยังแฟน แฟนเรียกแล้ว นะ แฟนเรียกแล้วแฟนเรียกแล้ว แฟนไม่มาแฟนไปไหน แฟนอยู่ไหน แฟนไม่มาเรียกแฟนเรียกแล้ว ไปเดินไปเรื่อยๆที่ว่าเขาจะไปด้วยไกลด้วยแค่ไหน <laughs> ไปพอดีให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ได้ชมได้ดูด้วยว่า ธรรมชาติของลุงเป็นแบบเป็นแบบไหนครับก็อยู่กับนกอยู่กับดอกไม้กับ สวนหลังบ้านครับ เสียงใครเรียกแล้ว Your girlfriend calling you เฮ้ ยัง ยังหูฟังครับยังหูฟัง ยังหูฟังแล้ว ยังหูฟัง ไปไหนแฟนอยู่ไหน ไปเดินไปเรื่อยๆครับ ดูซิว่าอยู่ไกลจะไปได้ไปไกลแค่ไหน มา มา กินเร็วกินเร็ว ตอนนี้ลุงก็ยังอยู่ใน holiday อยู่ วันจันทร์ก็วันจันทร์นี้ก็เริ่มทำงานแล้วครับจันทร์นี้ วันจันทร์ที่สิบเอ็ดมกรา ทุกคนเกือบ ทั่วประเทศที่ออสเตรเลียครับเริ่มทำงานกันหลังจาก holiday ยาวช่วงคริสต์มาสช่วง ปีใหม่เนาะ ช่วงปีใหม่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้า ตอนนี้กำลังเข้าอยู่ฤดูร้อนครับหน้าหน้าร้อนอยู่ตอนนี้ ได้ยินข่าวบอกว่าวันจันทร์นี้จะสามสิบห้าองศา ครับจันทร์นี้ แฟนไม่มาด้วย ไปกินให้ อร่อยอร่อยนะ ไป ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วครับทุ่มกว่าแล้ว แดดยังออกอยู่เลย ไปเดินไปจะถึง ดอกไม้ไหม ถึงไหมดอกไม้ อ่ะกินนะ บรรยากาศตามสวนหลังบ้านครับ กดแขนพอดี พ่อหนุ่มน้อยยังไงก็ให้ถึง จุด ดอกไม้นะดอกลิลลี่ครับ อยู่ไกลๆโหกลิ่นหอมฟุ้งนะครับเห็นไหมอยู่ข้างหลังลุงนะสีชมพูนั่นนะ สีชมพูนะ โอ้กลิ่นหอมฟุ้งเลยอยู่ไกลๆ ไปพ่อหนุ่มน้อยให้ถึงดอก ดงดอกลิลลี่นะ ถึงไหม ลุงก็ปวดแขนแล้ว นะต้องให้ถึง อยู่ไกลๆประมาณ สิบเมตรโอ้โหกลิ่น เอ้กำลังถึงแล้วกำลังถึงแล้วกำลังถึง ไป มาดอกลิลลี่ครับ พ่อหนุ่มน้อยก็พอดีมากินอาหารกับลุงที่ ดงดอกลิลลี่พอดีนะ ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วดอกลิลลี่ครับสูง สูงครับทุกปี เป็นยังไงบ้างเอ่ยทีนี้ โอ้ยยุงกัดคอ ดอกใหญ่ครับดอกใหญ่มากเลยเริ่มบานแล้ว กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นจะฟุ้งเลย เออไปแล้วไปแล้ว ใส่คู่เข้ามา <laughs> ไปแล้วไปแล้วถึงเราตัวเราได้รีบพอดี <laughs> โอเคนะครับผมไงก็ฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามลุงมาตลอด วันนี้เป็นวันพิเศษหน่อยคือพันซับครับพันซับ ก็ ขอบคุณแล้วก็ลุงก็จะ หาอะไรสิ่งดีๆลงมาให้ชมกันตลอดครับเสนอมาอันไหน ผิดพลาดก็ ขอฝากขออภัยมานึกณที่นี้ด้วยเนาะ ไปยังไงก็ลุงก็พยายามจะเอาหาสิ่งดีๆมาให้ครับ ให้ชมกัน ธรรมชาติครับไม่มีอะไรมาก ธรรมชาติสวนลำสวนหลังบ้าน ดอกไม้ต้นไม้อะไรที่ดีๆ อย่างเงี้ย โอเคนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ